สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Shiba Inu สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็จะนำข่าวเกี่ยวกับหัวหน้านักพัฒนาค่ะก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะเขาพูดถึงว่ามีข่าวดีที่จะแจ้งชุมชนที่น่าตื่นเต้นนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้ค่ะนอกจากนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับนะคะ Shiba ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปสู่ร้านค้ามากกว่า สี่ร้อย ร้านค้าค่ะนั่นก็คือโลกของความเป็นจริงนั่นเองผ่านนะคะบัตรวีซ่าหรือบัตร payment ของนะคะ Binance นั่นเองตอนนี้ Binance ก็ได้พันธมิตรใหม่ค่ะนั่นก็คือพันธมิตรเกี่ยวกับผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิตอลเช่นเดียวกันค่ะก็ร่วมกันทำงานกระจายนะคะในเรื่องของการให้บริการคู่ค้าหรือร้านค้าณตอนนี้มากกว่า สี่ร้อย ร้านค้าแล้วนะคะเพื่อนๆไปทั่วโลกนั่นเองเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามข่าวนี้กันค่ะนี่ก็คือข่าวสารคลิปที่ดิฉันจะนำมาแบ่งปันสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ คลิปทุกคลิปของดิฉันจะต้องมีการแจ้งเตือนเสมอนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อเสมอนะคะนั่นก็คือความรู้ค่ะและก็นะคะอย่าลืมในเรื่องของบริหารจัดการทางการเงินเราและข่าวสารด้วยนั่นเองทั้งสามข้อนี้นะคะเราไปดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะตลาดก็เริ่มแดงแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนั่นเองนะคะเพราะตอนนี้ค่ะหลังจากทุบลงมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ยังคงวิ่งอยู่ในฐานลับนะคะเดิมนั่นเองนะคะอย่างเช่น Shiba ตอนนี้ค่ะก็วิ่งอยู่ระหว่างหนึ่งศูนย์นั่นเองนะคะอย่างวันนี้ต่ำสุดค่ะก็คือหนึ่งศูนย์สองค่ะก็ยังไม่ทะลุไปนะคะยังไม่ทะลุหนึ่งศูนย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่กระดานเทรดสักเล็กน้อยค่ะว่าว่าวันนี้ราคาต่ำสุดเท่าไหร่นะคะวันนี้ราคาต่ำสุดนะคะช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่ตอนนี้ค่ะราคากำลังดาวลงมาที่หนึ่งศูนย์สองสามนะคะเพื่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะต่ำสุดก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ และ ราคาสูงสุดก็คือหนึ่งศูนย์สามเก้าค่ะนั่นก็คือการพักตัวและก็เป็นราคาไซด์เวย์ออกข้างนั่นเองนะคะสำหรับ Shiba Inu ค่ะเพื่อนเราก็ดูจากราคาค่ะ นะ แรงก็ยังอยู่ที่หกอ่าแรงยังอยู่ที่ลำดับที่สิบห้าอยู่ค่ะเม็ดเงินก็ลดลงมาแล้วค่ะตอนนี้เม็ดเงินอยู่ที่ หกจุด ศูนย์สาม billion ค่ะเม็ดเงินนะคะก็เข้าใจว่ารายย่อยน่าจะออกจากตลาดไปแล้วนะคะส่วน volume การซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าจุดสามสอง นั่นเอง มันเป็นเรื่องปกติมากค่ะ เมื่อไหร่นะคะ มันเริ่มดาวลงคนเริ่มกลัวเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะเริ่มมีคนออกจากตลาดไปนั่นเองนะคะ เรามาดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ ตอนนี้ก็ดาวลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสาม แล้วนะคะ เราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ ข่าวนี้นะคะ พูดถึง Shiba ได้รับการยอมรับจากผู้ค้ากว่า สี่ร้อย รายค่ะ ทั่วโลกผ่านความร่วมมือค่ะ นั่นก็คือ Binance ร่วมมือกับนะ วี เวน เวนเพ ค่ะ ก็คือผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเอง เพื่อนำการชำระเงินของ Shiba ไปยังร้านค้ากว่า สี่ร้อย นะแห่งทั่วโลกนะคะเพื่อน Binance ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานระบบบล็อกเชนและสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำของโลก ได้ขยายการใช้งานจริงของ Shiba เป็นวิธีการชำระเงินเพิ่มเติมนะ Binance เพิ่งประกาศว่าได้เข้าร่วม เป็นพันธมิตรกับ ไอเวนนะ ไอเวนนะเพ บริการชำระเงินระหว่างประเทศตามประกาศความร่วมมือจะช่วยให้ผู้ใช้ Binance Pay ค่ะ สามารถซื้อสินค้าและบริการจากเครือข่ายทั่วโลกผ่านนะไวไอนะขออภัยนะคะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดนะคะ ไอเวนเพย์ซึ่งมีร้านค้ามากกว่า สี่ร้อย แห่ง โดยใช้สกุลเงินดิจิตอลมากกว่า สี่ร้อย เอ้ยพูดง่ายขออภัย มีเงินสกุลดิจิตอลมากกว่า เจ็ดสิบ สกุลเงินรวมถึง Shiba ด้วยนั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้ผู้นำ Shiba เก่าว่าเขากำลังทำงานนะคะใน The Impossible กับทีมที่น่าพึ่งนะ หัวหน้านักพัฒนาคุซาม่านักพัฒนานำแฝงของ Shiba นั่นเองได้แบ่งปันการอัปเดตที่สำคัญกับชุมชนค่ะ ในการแชทในเทเลแกรมนั่นเองนะ โดยเขาเผยว่าเขาได้ทำงานร่วมกับสมาชิกคนอื่นในทีมของ Shiba นะเพื่อทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้การอัปเดตได้รับการแชร์ในวันนี้โดยนะคุโรนะ ชิบะอามี่นั่นเองผู้มีอิทธิพลนะชื่อดังของ Shiba นะคะเขาก็มีการแบ่งปัน ข้อความหัวหน้านักพัฒนาที่มีการทวิตคุยกันในอิน เทเลแกรมนั่นเองนะหัวหน้าเผยนะคะพูดง่ายๆก็คือคุซาม่าเปิดเผยเรื่องหนึ่งหลังจากนะห่างหายจากการแชทในกลุ่มนะคะไป สองสาม วันการที่เขาหายไปจากกลุ่มดู น่าตกใจสำหรับหลายๆคนที่รู้จักหัวหน้านักพัฒนาอย่างเขานะคะเพราะส่วนใหญ่เขามักจะ ทวิตหรือเข้าไปสนทนาคุยกับชุมชนนั่นเองนะคะสมาชิกในชุมชนบางคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับหัวหน้าได้ถามเขาว่าเขาอยู่ในที่ไหนในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเขาก็คงจะเข้าไปตอบว่าเขากำลังทำอะไรที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์อยู่นั่นเองนะเพื่อนนี่ก็คือข่าวสารค่ะฉะนั้นเรารอจับตาดูค่ะการแสดง ถึงนะในสิ่งที่เขาสื่อกับชุมชนค่ะ นั่นก็คือบล็อกเชน layer ที่สองนั่นเองนะคะ มันก็อยู่ในช่วงของการทดสอบทดลองระบบอยู่นั่นเอง ฉะนั้นช่วงนี้อย่างที่ก่อนหน้านี้เขาก็มีการทวิตนะว่าเขากำลังทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อให้ นะ Shiba บล็อกเชน Shiba Realm เปิดตัวให้ทันภายในปีนี้นั่นเองนะคะ ก็คือภายใน Q ที่สี่นะคะ Q ที่สาม Q ที่สี่นั่นเองนะ ก็คืออยู่ในกรอบปีนี้นั่นเองนะคะเพื่อนเราไปดูข่าวต่อค่ะ ข่าวนี้ก็พูดถึงหัวหน้านักพัฒนาเช่นเดียวกันค่ะ ได้พูดถึงการน่าตื่นเต้นของกองทัพชิบะนั่นเอง ข่าวนี้น่าจะมาจากการพูดคุยกันในอินอ่านะใน โทรแกรมเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนก็ เนื้อหาข่าวก็คงไม่ต่างกันค่ะ ก็มาแบ่งปันเหมือนกันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ข่าวก็ได้พูดถึงการเพิ่มกระเป๋า นะหลายล้านใบใน พูเพเน็ตนะคะ เกือบสองเดือนผ่านไปนับตั้งแต่เวอร์ชั่น beta ของเครือข่าย layer สอง สองนะที่มีการทดสอบระบบณตอนนี้กระเป๋าเงินที่เข้าสู่ระบบค่ะ เพื่อทดสอบระบบถึงสิบสี่ล้านใบค่ะ เชื่อมต่อเครือข่ายอยู่นะคะ นี่ก็คือการอัปเดตนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อนะคะ ข่าวนี้พูดถึงชื่อสถาบันนะคะ No Banking ชั้นนำนะคะ อาชิบะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหานะคะ อ่าเนื้อหาของข่าวนะคะ ได้พูดถึง อ่า บล็อกนะบล็อก บล็อก แบงค์นะคะบล็อกบล็อกแบงค์ซึ่งเป็นสถาบันการเงินระดับโลกแบบ All in One นะคะ ที่มีสำนักงานใหญ่ในลิโนเนียได้ประกาศรายชื่อชิบะบนแพลตฟอร์มของนะ C CeFi นั่นเองนะคะ ก็คือผู้ให้บริการผ่าน ผ่าน อ่าผ่านแบงก์ของเขานั่นเอง ชิบะได้รับการสนใจอย่างมากจากนักลงทุน และเมื่อไม่นานมานี้แพลตฟอร์มจำนวนมากได้ประกาศการสนับสนุนสินทรัพย์และโทเค็นระบบนิเวศ นั่นหมายความว่าชิบะกำลังเข้าสู่โลกของความเป็นจริงไปอยู่ในกลุ่มของแบงก์ธนาคาร ผู้ให้บริการในสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ฉะนั้นเกี่ยวกับแพลตฟอร์มล่าสุดได้แสดงรายการก็คือ list เหรียญชิบะ คือบล็อกนะก็คือแพลตฟอร์มของบล็อก แบงก์ซึ่งเป็นสถาบันการเงินแนวใหม่ที่โดดเด่นซึ่งน่าภาคภูมิใจในฐานะแพลตฟอร์มทางการเงินแบบครบวงจรค่ะบล็อกนะบล็อกแบงก์ประกาศในวันนี้ว่าได้จดทะเบียนชิบะบนแพลตฟอร์มการเงินแบบรวมศูนย์ C อ่า CeFi ค่ะก็คือแพลตฟอร์มทางการเงิน ในกลุ่มของแบงก์นั่นเอง โดยได้เปิดใช้งานฝากและถอนสินทรัพย์บนเครือข่าย Ethereum และ Binance Smart Contract ค่ะ นี่ก็คือการ แบ่งปันนะคะเพื่อนว่าเหรียญของชิบะได้ถูกเปิดผ่านบล็อกแบงก์แล้วนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากค่ะเพื่อนเดี๋ยวดิฉันขอมาดูสักเล็กน้อยนะคะ นี่ก็เป็นการทวิตผ่านของทวิตทางการนั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ผู้ใช้สามารถซื้อ Shiba บนแพลตฟอร์ม C CeFi เฉพาะของบล็อก นะ Blockbank ได้แล้วในณขณะนี้สถาบันการเงินโนได้เปิดใช้งานการซื้อขาย Shiba บน ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี และนะ B-Bank ซึ่งเป็นโทเค็นดั้งเดิมแพลตฟอร์มดังกล่าวนำเสนอความเร็วที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบและค่าธรรมเนียมการซื้อขั้นต่ำ Blockbank ให้ข้อมูลเพิ่มเติม กับรายชื่อผ่านบล็อกโพสต์ซึ่งรวมถึงส่วนที่อุทิศให้กับ Shiba Realm นะชุมชน Shiba และโทเค็นนี้ระบบนิเวศของ Shiba นะก็คือบอน อ่าบอนและก็ริชนะคะบล็อก อ่า Blockbank ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองวินิ อูสนะคะประเทศ ลิทัวเนียขออภัยนะคะไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะประเทศลิทัวเนียมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ใช้มีแพลตฟอร์มการซื้อขายและการดูแลแบบ all in one โดยการรวมการแลกเปลี่ยน ด้วยการรวมศูนย์ ซี อี เอ็กซ์ ก็คือนะกระดานเทรดนั่นเองและก็ เด็กซ์ ไว้ในอันเดียวกันนะคะนี่ก็คือข่าวนะคะ เราไปดูนะคะข่าวสุดท้ายนะคะข่าวนี้ค่ะข่าวนี้พูดถึงโครงการของ Shiba Realm นั่นเองนะคะ เอ็น เอฟ เอ ไอ ค่ะปฏิวัติตลาดคริปโตนะคะนอ ก็คือนอเลนเน็ต เอ ไอ นะคะ โดยนะคะข้อมูลนี้นะ S เอ็น เอฟ เอ Lab ทีมงานที่ทำงานด้านปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีบล็อกเชนเพิ่งประกาศเปิดตัวระบบนิเวศที่คาดหวังไว้สูงระบบนิเวศนี้มีความสำคัญเนื่องจากเชื่อมโยงกับนะคะ เอ็น เอฟ เอ ไอ เข้าสู่เข้ากับชุมชน Shiba แสดงผลของทีมใน ด้านเศรษฐศาสตร์สกุลเงินดิจิตอลค่ะ หนึ่งในการพัฒนาที่โดดเด่นของทีมคือนะ อา อาเทอร์นาซึ่งเป็น เอ ไอ สุทธิประสานที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากรวมถึงโพสต์บนแพลตฟอร์ม Twitter และก็ Reddit เพื่อเข้ารับตำแหน่งอย่างรวดเร็วในตลาดนะคะมีอัตราความสำคัญโดยเฉลี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ก็คือข่าวนะคะที่เขากำลังจะมาเก็บข้อมูลนะคะของรูนของ Shiba ค่ะและก็กำลังที่จะมาเปิดผ่านบล็อกเชนของ Shiba Inu ค่ะกำลังจะเข้ามาสู่ระบบนิเวศของ Shiba Inu ด้วยนะคะเพื่อนนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะเขาจะสร้างเหรียญใหม่ค่ะเหรียญของเขาก็คือเหรียญ เอ็น เอฟ เอ I นะคะเป็นเหรียญเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์นั่นเองและก็จะเปิดผ่านบล็อกเชนของ Shiba Inu นะคะเพื่อนฉะนั้นจับตาดูค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้ก็พูดถึงนะคะว่า Shiba นะคะสุนัขตัวนี้นะคะก็คือ Shiba มันจะมีวันของมันค่ะนะอย่างอย่างที่เราเห็นค่ะเมื่อมีการเปิดตัวมันก็มีวันของมันว่าวันของมันจะเป็นวันที่เติบโตไปแตะหนึ่งเซนเมื่อไหร่นะคะโต ออกนะมีการเติบโตนะคะในอนาคต นั่นเองนะคะทุกคนมีโชคหรือมีนะหรือประสบความสำเร็จในช่วงหนึ่งของชีวิตสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Shiba ก็คือนักลงทุนขอให้ทำมากเกินไปในระยะเวลาอันสั้นนะคะ Shiba เปิดตัวเมื่อวันที่หนึ่ง สิงหา สองพันยี่สิบ และเวลาไม่กี่ปีนักลงทุนต้องการให้มันส่งมอบเงินล้านให้กับพวกเขาในปีที่สองก็คือปี สองพันหกสิบห้า สองพันหกสิบสี่ หกสิบห้า นั่นเองนักลงทุนต้องการให้บริษัทจดทะเบียนโรบินฮูดและตลาดหุ้นชั้นนำนะ ทั่วโลกในที่สุด Shiba ก็มาถึงแล้วตอนนี้มีรายชื่ออยู่ในการแลกเปลี่ยนของคริปโตมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งทั่วโลกนะคะนั่นคือวันของ Shiba นั่นเองในการ ค่อยๆเติบโตไปทีละ step ทีละ step และนะระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง นักลงทุนเรียกร้องให้มีการเปิดตัว Shiba Swap นั่นเองนี่คือการ อ่าการนะการเติบโตของ Shiba ในอดีตนั่นเองก็เป็นการ นะเป็นการลำดับเหตุการณ์การเติบโตของ Shiba จากการเรียกร้องของชุมชนค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง ก็มีการเปิดตัว Shiba Swap นะคะแพลตฟอร์มการกระจายอำนาจเพื่อการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลทีมงานสามารถส่งมอบแอปพลิเคชัน เด็กซ์ ได้ตรงเวลาและตอนนี้ค่ะวางแผนที่จะทำงานกับ Shiba Swap เวอร์ชันสองค่ะมาถึงปีที่สามก็คือปีนี้นั่นเองนะนักลงทุนเรียกร้องให้มีการเปิดตัวเครือข่าย Shiba Realm layer ที่สองทีมงานสามารถปล่อยเครือข่ายเวอร์ชันทดลองนะ beta ได้แล้วนั่นเองก็เปิดตัวอยู่ณตอนนี้ค่ะฉะนั้นค่ะการเติบโตของ Shiba ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะฉะนั้นรอจับตาดูต่อไปค่ะเพราะตอนนี้ชุมชนก็เรียกร้องให้เปิดตัว Shiba Metaverse และก็เปิดตัวเกม Shiba Eternity ต่อไปนั่นเองตอนนี้ก็มีการเปิดตัวเกมไปแล้วนะคะและก็อยู่ในช่วงของการอัปเกรดนะบล็อกเชนหรืออัปเกรด ในส่วนของเกมอย่างต่อเนื่องนะฉะนั้นเรารอจับตาดูต่อไปนั่นก็คือ Metaverse นั่นเองนะคะนี่ก็คือข่าวสารค่ะ เราไปดูนะคะนี่ก็คือในส่วนของนะ Shiba แรงกดดันต่อ Shiba Inu ค่ะเรามาดูบทนี้ต่อนะคะการพัฒนาอย่างข้างต้นนะการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเวลาไม่ถึงสามปีการเปิดตัว Shiba มีกลุ่มนักลงทุนที่เรียกร้องมากมายที่เกิดขึ้นกับ Shiba นั่นเองนะคะและก็ทยอยเปิดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนจะเห็นว่าเมื่อมีการเรียกร้องนะก็มักจะมีการเปิดตัวตามมานั่นเองนะ สรุปนะสุนัขอย่าง Shiba ค่ะ กาลเวลาเท่านั้นค่ะจะส่อแสงนะส่องแสง กลางแดดนะ หรือนะการเติบโตของ Shiba ให้เราเห็นมันคืออนาคตค่ะเราก็ต้องตามต่อไปค่ะ เพื่อนๆนี่ก็คือข่าวสารสำหรับ Shiba ในวันนี้ที่ดิฉันนำมาแบ่งปันค่ะ บอกก่อนนะคะ ดิฉันก็จะพยายามทำคลิปที่สั้นๆนะคะเพื่อนไม่ให้ยาวมากนั่นเอง เพื่อไม่ให้เพื่อนเพื่อนๆเบื่อนะคะ เนื้อหาของ Shiba มันค่อนข้างเยอะและมีเขียนทุกวันค่ะนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันต่อต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นให้กับดิฉันด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ